จตุพรมองทักษิณจงใจให้เห็นขณะออกจากโรงพยาบาล จับตาแนวโน้มรัฐบาลเปลี่ยนแปลง จตุพรมองทักษิณจงใจให้เห็นภาพนั่งรถออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ไปพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ชี้ข้อสงสัยว่าป่วยจริงหรือไม่ ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ให้กระจ่าง คาดนำไปสู่ความเสียหายของประเทศอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า จะได้เห็นอะไรเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองผ่านเฟซบุ๊ก เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ถึงการออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ไปพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี แม้จัดวางตำแหน่งนั่งรถออกจากโรงพยาบาล โดยจงใจให้ประชาชนเห็นภาพชัดเจน แต่เป็นการกระทำที่ไม่ตรงไปตรงมา ซึ่งร่องรอยพักโทษจะไม่จบลงเพียงได้กลับบ้าน ขณะที่สงสัยว่าป่วยจริงหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ให้กระจ่าง ประกอบกับคนที่เห็นรูปตอนออกจากโรงพยาบาล ยิ่งมีข้อสงสัยเพิ่มมากมายเกิดขึ้นอีก จตุพรระบุต่อไปว่า ภาพและอาการออกจากโรงพยาบาล แสดงให้เห็นว่าการดิวยังไม่ถูกเบี้ยว แต่กลับได้รับการคุ้มครองกันอย่างเต็มที่อยู่ ขณะที่อารมณ์ของประชาชน เมื่อเห็นภาพคงรู้สึกอึดอัดไร้ทางออก ดังนั้นการพักโทษกลับบ้านจึงไม่ใช่เรื่องชนะทางการเมือง ขณะเดียวกันยิ่งทำให้การเมืองบนเส้นทางบีบตันมากขึ้นไปอีก สิ่งที่ทักษิณกระทำมาทั้งหมดนั้นได้นำไปสู่ความเสียหายของประเทศ โดยอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอาจมีแนวโน้ม เดินข้ามเดือนพฤษภาคม ซึ่งสว ต้องหมดวาระลง จึงไม่ควรประมาท เพราะการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ในช่วงท้าย นายจตุพร ยังกล่าวอีกว่า เส้นทางที่นายทักษิณเลือกเดิน โดยไม่ยอมติดคุกสักวัน เป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม เป็นเส้นทางที่ตรงกันข้ามกับความยุติธรรม การสร้างอนาคตทางการเมืองจึงลำบาก ยกเว้น ถูกปิดกิจการเสียก่อน เรียกได้ว่าตรงนี้นะคะ คุณจตุพรก็ได้วิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ถึงสถานการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะกลับประเทศไทย จนถึงทางสุดท้ายที่คุณทักษิณได้พ้นโทษ แล้วก็ได้ออกมานะคะ แล้วก็ย้ำนะคะว่ามองว่าทักษิณเนี่ยจงใจให้เห็นขณะออกจากโรงพยาบาล แล้วก็บอกอีกว่าให้จับตาแนวโน้มว่ารัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งในส่วนของอาการป่วยนะคะ ก็ยังไม่ได้พิสูจน์เลยนะคะว่าป่วยจริงหรือเปล่า แล้วคาดว่าอาจจะนำไปสู่ความเสียหายของประเทศ อีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าด้วย จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องติดตามชมนะคะ